สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เราสองคนนะคะ มาอยู่ที่บ้านทุ่งน้อย อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
เราจะมีงานอะไร
ซึ่งที่นี่นะคะเรามีงานนะคะ Amazing Abundant Sea Amazing Thailand ค่ะ
งานนี้เป็นงานที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเป็นการรวมตัวระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชน ที่แห่งนี้จะเป็นพื้นที่อนุรักษ์นะคะ ที่ MAST Human เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรค่ะ จะมาจัดกิจกรรมมีเรื่องของการ
การสร้างบ้านปลานะคะ
บ้านปลา
ธนาคารปู รวมไปถึงแปลงหอยด้วยนะคะ
ทุกท่านสามารถมาร่วมกิจกรรมที่นี่ได้นะคะ ซึ่งกิจกรรมที่นี่ค่ะมีกิจกรรมที่มากมายนะคะ ในเวลากลางวันค่ะ เรามาทำกิจกรรมเด็กๆนะคะ ทั้งโรงเรียนต่างๆ แล้วก็ชุมชนต่างๆ รวมทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะ
ใช่ค่ะ
จะมาทำความสะอาดที่บริเวณชายหาดตรงนี้ค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหลังนี้ด้วยนะคะ วันที่สามกลางวันนะคะ จะมีการแสดงของเอ่อกรมสอบสวนคดีพิเศษเขาจะมีเล่นกิจกรรมกับเด็กๆค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วต่อจากนั้นจะมีพิธีเปิดในช่วงเย็นนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาโดยทางจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ผู้ว่าหรือรองผู้ว่าเนี่ยท่านจะมาร่วมงานตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะดื่มด่ำไปกับเสียงเพลงของพี่
พี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วนั่นเองค่ะ
ปัน มาเที่ยวให้ได้นะคะ ยังไม่จบวันรุ่งขึ้นวันที่สี่เรามีกิจกรรมอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
มี กิจกรรมตอนเช้าเช่นเดิมนะคะ เราก็จะทำความสะอาดนะคะ หลังจากนั้นบ่ายๆเราจะไปทำเอาบ้านปลาเนี่ยไปวางที่กลางทะเลนะคะใช่ค่ะ
อ๋อ สร้างบ้านปลาให้ปลาที่นี่ค่ะ
แล้วก็ตอนบ่ายช่วงวันนั้นในระหว่างที่บางท่านเนี่ยไปสร้างบ้านปลา เราก็จะมีกิจกรรมสร้างกติกาในชุมชน เพราะว่าเราปล่อยปลูปูหอยปลาแล้ว
ปลา
เราต้องมีกติกาเรื่องของการทำให้ชุมชนแห่งนี้ค่ะ มีการอนุรักษ์สิ่งที่เราปล่อยไปเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยชุมชนจะมาสร้างระเบียบร่วมกันค่ะ ว่าเราจะไม่ไปเก็บแต่เราสามารถให้ชุมชนอื่นเนี่ยมาสามารถเก็บหอยปูปลานี้ได้
ค่ะ อ๋อมา คือมาประกอบอาชีพที่นี่ด้วย
ค่ะ
มาทำมาค้าขายได้ด้วยนะคะชุมชนที่นี่ก็จะมีการ
ได้ ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่ามีคนมาเยี่ยมชม แล้วก็ซื้อขายสินค้าอาหารปะอาหารทางทะเลได้ด้วยนะคะอาหารทะเลที่นี่สดๆเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเชิญทุกท่านมาร่วมงานที่นี่นะคะเชิญคุณป้าพรอัปสรช่วยเชิญค่ะ
ใช่ค่ะ Amazing Abundant Sea นะคะ Amazing Thailand ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่บ้านทุ่งน้อย อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้นะคะ แล้วพบกันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ